ที่รักถ่ายรูปกันมองกล้องเร็ว
ใช่คุณมาถ่ายฉันเนี่ย
สวยขนาดนี้ถ่ายรูปนิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยมึงดูคนนี้ดิ คนนี้โคตรดีเลย
ยังไม่ได้ครึ่งของแฟนฉันเลยว่ะดูนี่แฟนฉันเป็นไง
เริ่มโลกผิดปะวะแฟนแกโคตรน่าเกลียดเลย
เฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้วะพูดให้มันดีๆหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษแฟนแกสวยสุดแล้ว
ผมมีแฟนสวยเยอะมากๆคนหนึ่งแต่คนอื่นกลับมองว่าเธอน่าเกลียด
แค่คุณชอบก็พอแล้วไม่ใช่หรอ จะสนใจคนอื่นทำไม
แต่ว่า
เมนูนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมนะครับ ใครหอมแก้มแฟนเราลดให้ 50%ครับ
ที่รัก เราลองดูกันเถอะ
อีน่าเกลียดขนาดนั้นนะจูบลงไม่ได้ยังไงอะ
ทำไมต้องว่าเธอแบบนั้นด้วยเธอออกจะสวยเราไปกันเถอะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแฟนฉันจะไม่สวยอะ
บ้าหรือเปล่า ดูยังไงว่าสวย
ทำไมน่าเกลียดขนาดนี้อ่ะ
เปลี่ยนแฟนใหม่เถอะ แกหาได้ดีกว่านี้เยอะ
ฉันว่าพาแฟนแกไปทำหน้าใหม่เหอะ
ผมจะทำยังไงดีครับแม่หมอ
ตอนนี้แฟนนายอยู่ไหน
ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านครับ
งั้นเราไปดูกันเถอะ นี่แฟนนายใช่ไหม
เธอคือเจินงั้นเหรอ
ทำไมเธอทำแบบนี้ เธอรักเขาเหรอ
รักงั้นเหรอฉันเกลียดมันจะตายแกลืมสิ่งที่แกพูดกับฉันแล้วเหรอ ช่วยด้วยค่ะ อามเขาลวนลามฉัน
สภาพแบบเธอเนี่ยนะใครจะอยากลวนลามแค่จะเห็นหน้าอยากจะอ้วกแหละ
เธออยากจะสวยขึ้นหรือเปล่า
ไม่ ฉันอยากให้มันรักฉัน แล้วให้มันคนเดียวที่เห็นว่าฉันสวย แล้วคนอื่นเห็นว่ามันมีแฟนแบบฉัน มันจะได้โดนหัวเราะเยาะซะบ้างไงล่ะ
งั้นเอานี่ไป
เรื่องนี้นายก็มีส่วนผิดด้วยอีกคน ถ้าไม่ทำแบบนั้นกับเธอ เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษนะ ทุกคนนี่คือแฟนผมครับ